โยโย่สวัสดีครับผมวันนี้พาไปเที่ยวอีกแล้วนี่เราจะพาไปขึ้นดอยหลวงเชียงดาวกันเนอะ มาแต่เช้าเลยนะฮะ
In six hundred meters.
นี่นะฮะ ที่เราจะเอาไปขึ้นไปคืนนี้ แบกเองนะอันเนี้ย อ่ะให้ของก่อนให้ของก่อน นี่นะครับเราก็ชั่งเรียบร้อยแล้วนี่ลูกหาบเรานะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นรถตรงนู้นกัน รอรถครับมาจอยเขายังไม่เต็มสักที <laughs> หกเจ็ด ที่ห้าขึ้นรถยนต์ ตอนนี้ ถึงที่จะเริ่มเดินนะ คนเดียวเรายื่นเอกสารกันนะฮะ
อันนี้กี่คนครับ
สองคนครับ
สองคนครับ
ครับผม ครับ ไป อ่ะ พร้อม go ตอนนี้เราก็เริ่มเดินกันแล้วนะครับผม วันนี้อากาศดีมาก เขาบอกว่ากรุ๊ปก่อนหน้านี้ ฟ้าปิด แต่เราเหรอ เดี๋ยวคอยดูกัน อากาศดีอะเพื่อนดูดิ คือ ที่นี่ ความดอกไม้ป่านะ สมบูรณ์มากเลย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเพื่อน พัก พักยาวๆนะ ข้างหน้ามีต่อนะ
พี่เลยเดินอ้อมมา
การจราจรติดขัด เนี่ยครับ อย่างที่บอกไปว่า ข้างหน้าเนี่ย มีน้องต่ออยู่ ก็เดี๋ยวรอเขาบุกเบิกทางใหม่เนาะ <laughs> กลัวจะไม่น่าทันขึ้นดูพระอาทิตย์ตกวันนี้นะฮะ อืม รอต่อไป นี่บุกเบิกทางใหม่นะ อันนี้คาดว่าจะไป ลงไปอีกทางหนึ่งจะไปถึงแถวปางวัว เป็นทริปดอยหลวงที่ทุลักทุเลหรือเปล่า โอ้ โอ้ย เพื่อน เข้าทางปกติแวว โคตรเหนื่อย เดี๋ยว จะไปพักตรง แยกปางวัวข้างหน้าเนอะ เหนื่อยนะเหนื่อย ตอนนี้ ก็มาถึง จุดสกัดแยกปางวัวนะ โอ้ เดี๋ยว พักก่อนพักก่อน โอเค พักให้เหนื่อยนะครับไปไปกันต่อ ทางยาวไกล เหมือนอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะวันนี้ มืดมาอีกแล้ว จะได้เห็นยอดมีเนี่ยวันนี้ ดู เขาบอกว่ากรุ๊ปก่อนหน้านี้ ฟ้าปิดฟ้าปิดฟ้าปิด แต่เราเหรอ ขาวโพลนขาวโพลนบรรยากาศที่คุ้นเคยนะฮะ นี่เรายังเหลือประมาณอีกสามโลนะจะถึงอ่างสลุงจุดกลางเต็นท์ของเรา เหนื่อย เพื่อนๆตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่หยุดเดินนะ ดูดิ จะเห็นแสงเย็นไหมอ่ะ ขาวโพลน เนี่ย เลือกมาผิดฤดูนะ ชีวิตเปลี่ยน แต่มันสดชื่นมากเลยนะเพื่อน แบบ กลิ่นดินกลิ่นฝน เสียงนก โคตรดี ระหว่างทางนะครับก็จะมีจุดที่เราต้องสแกน คิว อาร์ Code นะครับเพื่อศึกษาธรรมชาตินะฮะ นี่เป็นแบบนี้นะ นักศึกษาชีวมณฑลแบบเราก็ ต้องตามสแกนนะทุกจุด ใครสแกนครบนี่คือว่าสุดยอดมากเลย ไปไปกันต่อครับ สภาพมาตอนนี้ครับทุกคน เหนื่อยมาก แต่เราอย่าบอกเขาดีนะว่า เรามาถึงแคมป์แล้ว ว้าวเดี๋ยวเรามาจุดกลางเต็นท์ของเราก่อน อยู่ด้านโซนนู้นนะ สำหรับคนที่เอาเต็นท์มาเองนะฮะ
เนี่ยสู้มากเลยดูดิ
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปขึ้นดูบนยอดกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะ ดูหมอกเพื่อน ไม่เห็นอะไรเลยอีกแล้ว ไปไปลุ้นกัน ไปลุ้นกัน วิวสวยมากเลยครับข้างหลังผม เห็นไหม สุดยอด ขาวโพลนไปหมดเลย ตอนนี้เราใกล้ถึงยอดแล้วนะฮะข้างบนข้างบน ไป ไปต่อกัน มาถึงแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห วิวสวยมากเลย จุดสูงสุด <laughs> วิว โคตรสวย ปลอบใจตัวเองเนอะ <laughs> ภารกิจจบแล้วนะครับ วิวข้างหลังสุดสวย คุ้มมากเลยสำหรับทริปนี้
วิว
ดูไหม แสงสวยมากเลยครับเพื่อนข้างหลังผม
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขอรูปหน่อยเลย โอ้ เพื่อนครับ ต้องมาสักครั้งนะ เรามาแล้ว เราเห็นวิวสวยมาก ฝนตกทั้งคืน <laughs>
แต่ถ้าเห็นทีแรกก็
เช้านี้ก็ไม่ได้ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ไว้มาแก้ตัวใหม่ปี เอ้ย ครั้ง ครั้งหน้าเนอะ เมื่อไหร่ไม่รู้ <laughs> เก็บเต็นท์เสร็จแล้วครับ พร้อมเดินลงไปข้างล่าง เฮ้ ไป กลับบ้านกัน ไม่เห็นอะไรแล้ว ดู โอ้ ขากลับนะ เราก็ยังต้องมา กลับทางบุกเบิกเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไอ้นู้นต่อเขายัง ยังไม่หายไปไหน แต่ทางที่ออกมา ในพงหญ้า อื้อหือ ทุลักทุเลน่าดู คือล้มไปหลายรอบนะ ลื่นมาก ในที่สุดเพื่อนๆทำสำเร็จแล้วลงมาถึงข้างล่างแล้ว ใช้เวลาไปสามชั่วโมงนิดๆ เก่งนะ ขนาด <laughs> กลับบ้านโว้ย
อยากกินชาบู เจ๋วรออยู่